มาจ้าทุกคนเก็บพริกรอบสองของปี ว่ามันสิรอเป็นอาทิตย์บ่หมากแดงเต็มเลยก็ต้องได้เก็บมัน รอบนี้ก็สิได้หลายกว่าสองโลอยู่ บักเขือก็บักเขือกะดก เขือมันน่ะหมากงามๆนะ เขือมันน่ะหมากงามๆแปะผักพร้อม นี่ลงจากตรงนี้ เอามาใส่ตรงนี้ สองหนาน แล้วก็ลงผักชี ผักชีลาวสามแถว ไปเก็บพริกนำกันจ้ะ พู้นน่ะ ต้องหมากใหญ่ๆ เต็มเลย เก็บค่ะเก็บ กำลังสิเต็มตาแล้ว ยังหลายอยู่ เต็มกะเต็มกะตาเลยมันนี่ เบาๆ ได้เต็มกะตาเลยจ้ะพี่น้อง ประมาณ แปดกิโลมั้งแปดกิโลนี่แหละตะกร้านี่เต็มกะตาได้แปดกิโลอยู่จ้ะ